Inside Pearly Tea Pearly Tea ร้านชานมไข่มุกธุรกิจน้องใหม่ในเครือของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด หรือ OR ปัจจุบันขยายสาขาในรูปแบบแฟรนไชส์เปิดสาขาแล้วกว่า 173 สาขา ในปั๊มน้ำมันปตท.และนอกปั๊มทั่วประเทศไทย ถือเป็นธุรกิจเครื่องดื่มที่หลายคนมองว่าจะเดินตามรอยร้านกาแฟอเมซอนได้ไม่ยาก ย้อนกลับไปกลุ่มปตท.ได้ปั้นธุรกิจชานมไข่มุกแบรนด์ PearlyTea เพื่อเสริมทัพธุรกิจค้าปลีก โดยได้ทำการสร้างแบรนด์มาเมื่อราวๆปี 2012 เพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภค เพราะแน่นอนว่าในปั๊มน้ำมันปตท.มีร้านกาแฟอเมซอนอยู่ทุกที่ แต่คนที่เข้าปตท. 100 คนจะเข้าใช้บริการร้านกาแฟอเมซอน 20 คน ใน 80 คนที่เหลือ พวกเขาจะมองหาตัวเลือกอื่นๆในการเลือกรับประทาน ดังนั้นเครื่องดื่มชานมไข่มุกจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ดื่มกาแฟ โดยปตท.วางแผนในการปั้นชานมไข่มุก PearlyTea ให้เจริญรอยตามรุ่นพี่อย่างร้านกาแฟอเมซอน โดยที่ปตท.ได้ปลุกปั้นร้านกาแฟอเมซอนหลายปี จนเป็นที่ติดตลาด โดยเริ่มต้นจากพื้นที่ที่ตัวเองมีอยู่ นั่นคือในปั๊มน้ำมันปตท.จนอเมซอนนั้นกลายเป็นแลนด์มาร์คประจำปตท.ที่ต้องมีติดตามไปทุกที่ที่มีการเปิดสาขาใหม่ จากนั้นจึงขยายธุรกิจต่อด้วยการขายแฟรนไชส์ไปสถานที่อื่น ปัจจุบันมีกว่า 3,000 สาขาทั้งในปั๊มน้ำมันและนอกปั๊มน้ำมัน จุดเด่นของชานมไข่มุก PearlyTea อยู่ที่ความหลากหลาย ตอบโจทย์ทุกความต้องการ เพราะบางครั้งการดื่มอะไรที่ซ้ำๆอาจทำให้รู้สึกจำเจได้ PearlyTea จึงออกแบบชานมมา 22 รสชาติ ซึ่งยังไม่รวมกับท็อปปิ้งที่สามารถเลือกสรรได้ตามใจชอบ สำหรับคนรักสุขภาพอาจจะกังวลเรื่องความหวาน PearlyTea จึงให้ลูกค้าเลือกระดับน้ำตาลเอง และสำหรับบางคนที่หาของรับประทานยามเช้า ร้านของ PearlyTea ก็ยังมี corn dog ไว้เสิร์ฟคู่กับชา เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบทุกอย่าง โมเดลของร้าน PearlyTea แบ่งเป็นแบบ kiosk และแบบหน้าร้าน โดยทั้งสองแบบมีงบประมาณตั้งต้นในการลงทุนเปิดร้าน PearlyTea อยู่ที่ 350,000 บาท แบ่งเป็นค่าสิทธิ์การใช้เครื่องหมายการค้า 150,000 บาท ประกอบด้วยอายุสัญญา 3 ปี และต่อสัญญาให้ฟรีอีก 3 ปี พร้อมอบรมหลักสูตรการต้มไข่มุกและการชงชาทั้งหมด หลักสูตรการทำ corn dog และการฝึกอบรมอย่างมืออาชีพสำหรับพนักงานและผู้บริหารรวม 2 ท่าน อีกส่วนหนึ่งคือค่าชุดอุปกรณ์และวัตถุดิบสำหรับเปิดร้าน มูลค่า 200,000 บาท ประกอบด้วยชุดอุปกรณ์ภายในร้าน สื่อการตลาดและรายการวัตถุดิบโดยไม่มีค่า royalty fee ซึ่งราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่าสถานที่ ค่า kiosk หรือค่าประกันสัญญา ความน่าสนใจลงทุนแฟรนไชส์ PearlyTea คือ แฟรนไชส์ซีจะได้รับการดูแลแบบมืออาชีพ ที่จะช่วยให้แฟรนไชส์ทุกคนประสบความสำเร็จในการขายชานมไข่มุก เนื่องจากกลุ่มปตท.บริหารธุรกิจค้าปลีก มีทีมงานกลุ่มปลุกปั้นแบรนด์อเมซอนจนได้รับความนิยม และมีประสบการณ์ ซึ่งคอยดูแลเรื่องฝึกอบรม การตั้งร้าน มีบริการหลังการขาย มี call center เพื่อให้คำปรึกษา รวมทั้งมีทีมงานตรวจสอบคุณภาพ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดของธุรกิจแฟรนไชส์นั่นคือมาตรฐานต้องเท่ากันทุกสาขา ต้องจับตาดูว่า PearlyTea จะสามารถเจริญรอยตามแฟรนไชส์กาแฟอเมซอนได้หรือไม่ แต่ด้วยศักยภาพของกลุ่มปตท.ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารธุรกิจค้าปลีก น่าจะได้เห็น PearlyTea ในทุกปั๊มน้ำมันปตท.เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ